สนับสนุนโดยไทยแอร์เอเชีย โครงการชีวาไทย รามคำแหง เซนส์ใหม่ของการใช้ชีวิต
ความเป็นจริงสิ่งที่ทุกคนควรจะทำก็คือคุณสงสัยอะไรคุณกระโจนเข้าไป คุณกล้าที่จะทำและคุณจะได้คำตอบซึ่งคุณไม่ต้องอธิบายใครก็ได้คุณรู้ว่ามันเป็นยังไง
ณวันแรกที่กลับไปที่นครศรีธรรมราชเนี่ยครับสิ่งแรกๆที่ทำคืออะไร
กลับไปถึงเนี่ยต้องเรียกว่าผมตั้งสติเลยพ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคนลุมถามว่าผมลาออกจากงานมาทำอะไร
เออ
แน่นอนทุกคนหน้าตามีคำถามคือ
แล้วเราตอบเขาว่าไง
ผมบอกว่าพ่อครับผมจะมาทำทัวร์เดินป่าพาคนมาเที่ยว ที่นี่เที่ยวในป่าขึ้นภูเขาลูกนั้นนี่เป็นอาชีพที่ผมจะทำที่นี่
พอให้คำตอบกับคุณพ่ออย่างนั้นแล้วเนี่ยก้าวต่อไปหรือว่าสิ่งที่คิดว่าจะทำต่อไปคือ
ขึ้นภู
ต้องไปฝึกหัดก่อนไหม
ไม่ผมลุยเลยผมขึ้นภูเขาลูกนั้นเลย คราวนี้ผมเล็งยอดหนึ่งที่อยู่หลังบ้านผมผมก็เล็งว่าผมจะขึ้นไอ้ยอดแหลมๆที่เห็นด้วยสายตาเนี่ยก็
โดยที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกยอดนี้ว่าอะไร
เราเรียกกันว่ายอดฝามี
ไปกับใคร
ตอนนั้นผมไปกับพรานหมายถึงว่าผมมีน้าเขยเป็นพรานป่าอยู่แล้วไปขอร้องให้แกพาผมเข้าป่าหน่อยเหมือนที่แกเคยเคยเคยไปคราวนี้
แกแกตกลงไหม
แกตกลง คือผมเห็นภูเขาลูกหนึ่งผมก็ตรงเข้าไปเลยมันไม่ได้มีเส้นทางผม
ไม่ได้มีทางที่เขาทำไว้อยู่แล้ว
ผมตรงเข้าไปเลยหมายความว่าต้องถือมีดตัดเส้นทางมุดลอดคลานปีนป่าย
ลกไหมลกมากป่ะลกป่ะครับ
พรานก็ไม่ได้บอก
ความเป็นป่านี่มันลกขนาดไหน
เออ คง คงไม่ได้เรียกว่าลกมากคือมันทึบเลย มันมองอะไรไม่เห็น
เออ
มันไม่รู้ว่าไปทางไหน
มีแบบว่าโอ๊ยไม่เอาแล้วอยากกลับเหลือเกินอาเขยไม่เอาแล้วไม่ไปแล้วมีไหม
ณตอนนั้นเนี่ยผมเถียงไม่ออกบอกไม่ถูกว่าเรากำลังจะไปไหน ผมถูกต้อนรับโดยป่าโดยเทคนิคเดินป่าแบบพรานที่สมบูรณ์แบบที่ที่ผมตื่น
แล้วเขาจะเดินเร็วมากใช่ไหม
เขาไม่ได้เดินหายไปแต่แกขอตัวแยกไปเลยคือขอตัวแยกกลับอีกทางหนึ่งแล้วบอกผมว่าผมให้ผมไปลงทางนู้นลงทางนู้นน่ะเดินไปแป๊บเดียว ก็ถึงบ้านแล้ว ผมก็เชื่อผมแยกกับน้าตอนเที่ยงน้าไปถึงบ้านได้ประมาณสักบ่ายโมงผมไป
ชั่วโมงเดียวก็ถึงเลยเหรอ
ผมไปถึงทุ่มหนึ่ง
เจ็ดชั่วโมง
ก็เรียกว่าเลือดท่วมกาย
ขนาดนั้นเลยเหรอรวดเท่มกายงั้นเหรอ
แว่น ก็คือว่าว่าทากเล่นงานทั้งทากทั้งหนามทั้งหวายทั้งทุกอย่างเนี่ยเล่นงานผมผมกลับบ้านพ่อก็ถามเป็นไงผมบอกว่า
อ่า
ก็ดี หนึ่งอาทิตย์รักษาแผล
อ๋อ
ผมระบมจากแผลพ่อก็มาถามเป็นไงบ้างลูกมาถามทุกวันอ่าก็โอเค ไปอีกไหมขออีกที
คราวนี้ไปกับพรานเหมือนเดิมป่ะไปกับอาเคยเหมือนเดิมป่ะ
น้าผมไม่ยอมพาขึ้นไปยอดสูงสุดเขาเชื่อกันว่ามันขึ้นไม่ได้เขามีเหตุผลว่ามันมันดูแล้วมันขึ้นไม่ได้อะ
ครั้งแรกนี่ยังไม่ได้ไปถึงยอดอ่า
ยังไม่ถึงยอดแค่พาไปเฉียดเฉียดผมก็ไปคุยกับเพื่อนสนิทที่เคยเที่ยวเล่นด้วยกันอ่าแล้วก็ไปอีกทีมีพี่ชายด้วยพาชวนพี่ชายไปสามคน แต่คราวนี้ผมผมเริ่มจับทางการเดินของพรานการเดินของของน้าผมได้คือน้าเนี่ยเขาชอบเดินตามด่านสัตว์ป่ามันเดินง่าย
ทิศ เพราะสัตว์มันได้เบิกทางไว้ให้เราก่อนแล้วด้วยป่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันเอาตัวชนป่าตัวอะไรอย่างงี้มันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ผมเลยมีโอกาสเรียนรู้ว่าสัตว์เล็กเดินยังไงสัตว์ใหญ่เดินยังไงอันนี้ผมก็ตามรอยสัตว์ใหญ่
สัตว์ใหญ่ที่ว่าในป่าแถวนั้นมีอะไรครับ
สมเสร็จสมเสร็จในสวนสัตว์ทุกคนเห็นตัวเท่าหมูแต่ขอโทษครับมันสูงระดับหน้าผมควายถึกตัวขนาดไหนสมเสร็จตัวขนาดนั้นหลายคนมักจะถามว่ามันไม่สูญพันธุ์เหรอผมว่าคุณไม่เคยไปดูมันต่างหากยิ่งผมได้เห็นผมเลยคิดว่าอ๋อนี่ไงสินค้า คือคือผมก็คิดแบบคนเมืองนี่ไงสินค้าที่ผมจะพาคนมาดู
สินค้า สินค้า ตกลงสำเร็จไหมครับ
ยังไม่สำเร็จนะวันนั้นเพราะว่าผมย่ามใจกับความสวยงามของธรรมชาติแล้วคราวนี้ผมลืมคิดไปว่าที่เนี่ยมันเป็นป่าฝนเป็นป่าที่ฝนตกหนักได้ตลอดเวลา
อ่า
วันนั้นเราโดนฝนถล่ม มันตกลงมาเป็นเม็ดก้อนโตๆถล่ม ที่ผมอยู่นอนอยู่ไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ทำอะไรเลยมันเย็นมากมันอยู่ต่ำกว่าสิบองศาผมแช่น้ำฝนผมนอนอยู่น้ำครึ่งตัว
อ่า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 
จนเพื่อนลากออกมาจากเต็นท์สิ่งที่ทุกคนทำได้นั่นก็คือนั่งกอดกัน
เออ
แล้วให้ไฟอยู่ตรงกลางผมกำลังคิดว่าเราเจอบททดสอบอีกแล้วผมเป็นตะคริวไม่สบายจนเพื่อนกับพี่ชายต้องลากลงมาจากภูเขาคือเราก็พยายามจะไปให้ถึงภูเขา
อ๋อด้วยความที่คือจะไปแหละแต่ร่างกายไม่พร้อม
จะไป ผมผมยังมุ่งมั่นที่จะไปแต่สองคนเขาสรุปว่าผมไปไม่ไหวแล้วก็คือลากลงมาจากภูเขา
จนสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องพยายามอีกอีกกี่ครั้งถึงจะไปถึงยอดได้ครับ
หลังจากนั้นไม่นานภายในหกเดือนคราวนี้ผมก็เริ่มทำการบ้าน ผมจะขึ้นภูเขาลูกนี้ได้ไงตะเวนขับรถมอเตอร์ไซค์ดูทิวดูลายดูฤดูกาลคราวนี้ก็เริ่มฝึกเดินป่าเริ่มไปขอวิชาจากพรานไปเรียนรู้เขาทำอะไรก็ทำก็อยู่กับน้าชายที่พรานแล้วก็ตัดสินใจออกไปอีกอีกครั้งในเมื่อว่าตัวเองพร้อมแล้วคราวนี้เนี่ยผมไปพร้อมกับชาวบ้านกลุ่มอื่นที่เขาเริ่มเห็นว่าเรามุ่งมั่นที่จะทำ ก็ไปด้วยคราวนี้ก็เริ่มประสบความสำเร็จก็คือผมก็บอกว่าเนี่ยผมเคยไปเส้นนี้เส้นนี้ผมไปอย่างนั้นเราจะไปถึงตรงนั้นคราวนี้คราวนี้ไปถึงไปถึงอย่างตั้งใจไปถึงอย่างอย่างที่
ตัวเองตั้งมั่นไว้
ตัวเองตั้งมั่นไว้ พอไป
เป็นไง พอไปถึงแล้วความรู้สึกแรกที่ได้ไปยืนบนจุดที่เราตั้งใจจะมา
คือในความรู้สึกเองผมก็มองว่าผมก็ก็สามารถทำเรื่องยิ่งใหญ่ได้เราอยากไปยืนจุดเนี้ยมันไม่ได้เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในเมืองไทยแต่ว่าหนทางที่มาลายทางที่ผ่านมันเป็นความประทับใจเป็นความมันเป็นสิ่งที่ผมผมตอบโจทย์ตัวเองได้ว่ามันคุ้มค่าที่ผมจะยอมเสีย มีอยู่ครั้งหนึ่งมีนักท่องเที่ยวจะมาขอเดินป่ากับผมสิ่งที่เกิดก็คือว่าเขามีโรคประจำตัวไม่ได้บอกเราและผมก็ไม่ได้ถามเช้ามาเขามาหมดสติเอาตอนช่วงที่มันเป็นทางชันเต็มไปด้วยดงหนาม